บุกจี้พรรคประชาชนพม่าหยุดให้การให้สนับสนุนไอ้พรรคหยุดให้เออเขาเรียกว่าอะไรหยุดให้การสนับสนุนพรรคพวกพม่าอะไรแล้ว ตอนนี้พม่าเนี่ยมันกลางใหญ่แล้ว นะ โอ้มันตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งอะไรเต็มมาหมด เออ ไอ้พวกสามกีบพม่าเนี่ยนะ เออ นะครับ ล่าสุดนี่โอ้โหว่าขู่เต้อาชีวะอีกนะฮะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะ ล่าสุดนี่ประกาศหยุดงานหกล้านคนเนี่ยเห็นไหมนะ เนี่ยก็ไอ้พรรคประชาชนพม่าเนี่ยแหละนะ เออลองคิดดูสภาพประเทศไทยท่านผู้ชมเอ้ยถ้าเกิดว่าไอ้พรรคประชาชนพม่าได้เป็นใหญ่ นะมันคงให้พม่าเข้ามามันคงให้พม่าอพยพเข้ามาเต็มไปหมด เออ มันคงให้พม่านี่ได้มันเลือกตั้ง